คนน้อยลงไหมจากปีก่อน
ก็ไม่น้อยนะ เพราะว่าเขาแยกแยะออกนะเพราะว่าไอ้ส่วนพระก็ส่วนพระส่วน
อ๋อ
<laughs> หลวงพ่อเพราะหลวงพ่อทำไม <laughs> ไม่สนับสนุนเรื่องไม่ดีอยู่แล้วทีนี้มันเป็นตัวบุคคลนะ
อันนี้คนในวัดเรารู้มาก่อนไหมฮะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อไม่รู้เหตุการณ์นี้มาก่อนเลย
ครับ
แล้วทราบตอนไหนครับเนี่ย
ก็ตอนเพจมันลงอ่ะที่ว่า ไอ้ดึงจากออกมาจากโทรศัพท์ไป8,000อะไรเงี้ย
อืม
แต่รายละเอียดผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ
อ๋อ อืม
ก็ผมก็ดูจากโทรศัพท์เหมือนกัน
อ๋อก็คืออยู่ในวัดเองก็ไม่ค่อยรู้เลย
ครับ
<laughs> แล้วท่านหนีไปกี่วันแล้วนะ
3 วันแล้วมั้งนี่ต้องถามไม่รู้
อืมครับ
ถามผมผมไม่รู้
ครับภายในวัดอืมครับ
ความสงบคือว่าไม่ให้เกิด ไอ้กรีดรถไม่ให้เกิดหยาบคายไม่ให้เกิดการทะเลาะแค่นั้น
อืม ก็เอารัดเอาเปรียบอะไรมาร้องเรียนกันท่านได้เงี้ย
นี่ในชุดเนี้ยได้เลยเต็มที่เลย
อ๋อครับ
เนี่ยชุดเนี้ยเห็นเรียกใช้ได้เรียกยกของได้อะไรได้หมด
อืม
ทำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับความสงบ
อืมครับ
มีผู้นำกุญแจรถยนต์นิสสันเป็นรถยนต์ครับหล่นหาย ไม่เป็นไรครับกุญแจรถยนต์นิสสันนะครับขอความกรุณาช่วย นำมามอบให้ที่กองอำนวยการรับบริจาค
คุณทะเลกับภูมิ
ทึกภาพร่วมกันเป็นการเสร็จสิ้นพิธีการในช่วงเช้าวันนี้ครับ การนิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
วีระมณีโสทะเย
สาธุ
ครับ บางทีบอกว่า ท่านเสร็จพิธีบวชเมื่อวานนี้บอกท่านผู้ใหญ่อยู่ที่วัด
อยู่ครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขครับ